ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นลา ถึงกายมองมนแดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ทุกข์หรือสุขมีมาชื่นใจ เป็นขวัญดวงใจชาวไทย พระบารมี เป็นที่ลือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวง จักรี เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดชาติไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ทะเลแสน น้ำ สินทรัพย์มีเกลื่อนกลนไทยจงตั้งใจรักษาให้มัน รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทยประเพณีไม่มีกีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย เกิดใต้ธง
แจ่มแสงแวววาว เด่นอัตราวสว่างสวัย ฤดีคืนนี้ข้าเปลี่ยวใจ เหน็บหนาวสวงใน แปลกชะไหนข้าเศร้าวิญญาณข้ามา ทำศึก ลำเค็ญ เหนื่อยแสนยากเย็น
ไม่เดินตามเขาหันมาทำยิ้มให้ กรีนเพื่อนตากลมเจ้าคงเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแพ้วเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ โอ้นวลน้องเรือนก็กลัวจะโดนไล่ วางหัวใจ หัวใจ น้องคงไม่กล้าพูดจากสักทีบุญพานุวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดรักมาหนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า
มาแล้ว ได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้
ครับ
ใหม่นิดนึง
เริ่มเลยเหรอฮะ
ค่ะเริ่มเลยค่ะ
ครับ จริงๆแล้วงานนี้มีทุกปีครับ จากมูลนิธิสมัชชาศิลปินและสมาพันธ์ศิลปินเพื่อสังคมก็เป็นมูลนิธิหนึ่งที่ เป็นจิตอาสาโดยเฉพาะเราพยายามที่จะสร้างสรรค์ โดยเฉพาะยิ่งแล้วก็พูดง่ายๆก็คือจะหาทุนไว้เพื่อเป็นการช่วยเหลือศิลปินยามเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตซึ่งแต่ก็รู้ๆอยู่ฮะว่าระยะนี้ศิลปินก็เสียชีวิตก็บ่อยๆเนาะแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้เป็นเรื่องของเราที่จะต้องทำงานเพื่อ ศิลปินและโดยเฉพาะยิ่งแล้วปีหนึ่งหนึ่งครั้งในช่วงระยะธันวาหรือมกราก็ถือว่าเป็นช่วงของเดือนแห่ง ความเป็นสิริมงคลของเราชาวไทยครับคือเกี่ยวกับเดือนของวันเฉลิมพระชนมพรรษาองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือ5 ธันวามหาราชช่วงไหนก็ตามฮะอาจจะเป็น เดือนธันวาปลายเดือนหรืออาจจะเป็นต้นเดือนมกราสำหรับปีนี้วันที่ 12 มกราครับลงตัวเลยเพราะว่าเราต้องถามศิลปิน เรียบเรียงศิลปินที่แต่งผลงานเพลงเกี่ยวกับ การถวายพระพรพยายามจะรวบรวมมาทั้งหมดครับอย่างครูชาลีอินทรวิจิตรเนี่ยสดุดีมหาราชาจริงๆแล้วก็จะมีครูชลธีธารทอง ผลงานเพลงล้นเกล้าเผ่าไทยคือจะนำครูเพลงที่เป็นผู้แต่งผลงานเพลงนั้นๆแล้วก็นักร้องซึ่งเป็นนักร้องเขาเรียกว่า original นะเป็นต้นฉบับจริงๆมาร้องให้ฟังขณะเดียวกันก็จะมีนักร้องรุ่นใหม่ๆด้วยถือว่าเป็นการรวมตัวกันระหว่างศิลปินทั้งลูกทุ่งลูกกรุงแล้วก็ทั้งเก่าและใหม่ในการร่วมกันจัดงานปีใหม่ถวายพระพรก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งครับในการแสดงความจงรักภักดีของเราชาวกลุ่มศิลปินทุกๆคนได้มีโอกาสถวายพระพรแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวศูนย์รวมดวงใจหนึ่งเดียวที่เป็นศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทั้งชาติปัญหาอะไรต่อมีอะไรก็ตามครับทุกอย่างจะหมดสิ้นไปถ้าเรามีความรักมีความเคารพแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งแล้ว มีในหลวงเป็น ศูนย์รวมดวงใจของพวกเราทุกๆคนปัญหาต่างๆก็จะหมดสิ้นไปครับ
โอเค